ฉันนี่มันอัจฉริยะจริงๆ เมืองอนิม่าจะเป็นของฉันแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ซอมบี้อีกหนึ่งตัวสำหรับกองทัพของฉัน <laughs> โอ้โอ้
โจเธอเป็นอะไรไหม เดี๋ยว
แน่นอนว่าเธอไม่เป็นไร ขยับสีซอมบี้ของฉัน
อ้า อ้า อ้า
ไงบูแลนซ์มีอะไรช่วยไหม
วิกกี้กำลังสร้างกองทัพซอมบี้ เธอแปลงมนุษย์ทุกคนเลยอ่ะ
โอ้ไม่ไม่เป็นไรกำลังไปช่วยแล้ว ตอนนี้มีเหตุฉุกเฉินพวกนายต้องไปหยุดวิกกี้จอมวายร้ายเดี๋ยวนี้
ได้เลยเราจัดการเอง เอ๊ะ เฮ้ยบ๊อบ อืม เดี๋ยว นายทำอะไรนะเพื่อน ว้าว อืม อืม เขาไปไหนอ่ะ ฉันก็ไม่รู้
ทุกคนไปที่โรงงานไฟฟ้า พวกอนิมาขี้แพ้ก็จะไม่มีพลังงานเหลือแล้ว
โอ้ไม่ นั่นคือแผนร้ายของเธอสินะ
เราต้องหยุดมันแล้วและด่วนเลย
<laughs> ฮะ ระวังสิเฮ้ยพวกปัญญานิ่มเอ้ย เฮ้ยพวกอนิมาโง่เง่ามาแล้วไปจัดการพวกเขาซะ
โอ้ อ่า อ่า โอ้ ระวังหน่อยแทร็กโคอย่าทำร้ายเขา เออเอาเขาออกไปเอาเขาออกไป
เออ มาเร็วแทร็กโคได้ไปจัดการวิกกี้กัน
ไม่ต้องไปสนใจพวกเขาทำงานต่อไป
เราต้องหาทางหยุดวิกกี้โดยไม่ทำร้ายพวกมนุษย์นะ
ฉันโทรหาจอนนี่ดีกว่า
ไงแท็กครได
จอนนี่เร็วเข้า มาช่วยฉันหยุดเจ้าเด็กจอมวายร้ายสุดชั่วนั่นที
ได้เลย เปิดโหมดเพิ่มพลัง
ต้องแบบนี้สิ
มาเถอะเพื่อนฉันจะหนีความสนใจพวกเขาส่วนนายไปเอาวิกกี้
ได้เลย
ฮะ
สวัสดีเจ้าวายร้ายตัวน้อย
ฮะ อยากเล่นเหรอเจ้าวัวน้อย
เออ
ซอมบี้จัดการเขาเลย
เออ ถึงตาฉันละ เออ
นายจับฉันไม่ได้หรอกนะเจ้ากิ้งก่าโง่เง่า ฮะ
อ่า
ฮะ
เออเออ เออ เออทำดีมากบิลโดเซอร์
อะไร
โห
เออ อืม
ฮะ เอออ่ะ
ว้าวฉันทำได้
โหเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฮะ แผนของฉันกล้าดียังไงพวกอนิมาชั่วร้ายเฮ้ย
เออ
ฉันว่าฉันต้องทำความสะอาดเมืองอีกแล้วสินะ
ช่วยด้วย เออเออนายทำอะไรเนี่ยไทเกีย เออ
ฮ่าฮ่า
ฮะว้า ฮะ ฮะ แทร็กคนได้นายเป็นอะไรของนายเนี่ย
ว้าเออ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 
ไงเพื่อนทุกอย่างโอเคไหม
ว้า หยุดไล่ตามฉันสักทีขอร้อง
ไล่ตามนายเหรอหมายความว่าไงอะ
ว้า
อะไร อืม อ่า
ดีมากสัตว์ที่น่ารักของฉันขโมยไอศครีมนี่มันยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว
อ่า
จอนนี่เองจ้ามีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่วิกกี้สร้างกองทัพรถอนิมาปีศาจขึ้นมา
อ๋อ
เออ
นายเป็นอะไรไหมเพื่อน
เออ
ไทเกียนายยังอยู่ไหม
ง่ายจอนนี่
แทร็กโกวิกกี้กำลังก่อเรื่องอีกแล้ว และไทเกียกำลังมีปัญหา
ฉันจัดการเอง โอ้
ช่วยฉันด้วยด่วนเลย
หุบปากหน้าไอ้ลูกแมว
อืม
ขอบใจพวก
อืม อืม อืม
อ
อืม
ืม
เฮ้ย ไปเอาไอศครีมแล้วไปกันเถอะ เดี๋ยวค่อยมาจัดการพวกเขาทีหลัง
อืม จะปล่อยให้หนีไม่ได้นะ
ฮึม
นายจะหนีไปง่ายๆแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
แต่แต่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ใช่คนร้ายตัวจริงเพิ่งเพ่นไปเนี่ยไม่เห็นเหรอ
ฉันไม่เชื่อนายหรอกนะ ฮะ
อ๋อ
เออ
อืม
อืมพวกเขาไปไหนเนี่ย
บู
ฉันไม่รู้แต่เราต้องไปหาพวกเขาให้เร็วที่สุดนะ
ถูกของนาย
อืม ฮ่า ฮ่า
อ่ะอืม
ฮ่าฮ่าฮ่า อืม อ้า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า โอ้หาพวกเขาไม่เจอเลยอ่ะ
นี่ดูสิ
ฉันว่าเราควรตามรอยนี้ไปนะ
ไปกันเลย
เฮ้ย
อยู่นั่นไงเราต้องไปจับเขา
<laughs>
เดี๋ยวฉันมีปัญหานะ
ฮะ
ฉันติดอ่ะ <laughs> ฉันต้องใช้พลังเสริมเพื่อให้ตัวเองออกมาได้นะ
ฉันรู้ว่านายต้องโทรหาใคร
อ่ะฮะ
ไงไทเกีย
ไงจอนนี่ฉันต้องการความช่วยเหลือไปหยุดแฝดปีศาจนั่นน่ะ
เอาล่ะเพื่อนเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ในที่สุด ทีนี้ก็มาหยุดแฝดปีศาจของเรากันเถอะ หยุดอยู่นั่นแหละ อืม
จัดการมันเล ย
อืม
ฮ่า แทร็กโคนายจัดการปีศาจแทร็กโคนะ
ตามนั้นเลยเพื่อน เออ เออ ไม่เลวแต่เอานี่ไปซะ
ฮ่าฮ่าฮ่า เออ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันทำได้ เออ อืมตอนนี้ถึงเวลาไปช่วยแทร็กโคไดแล้ว
ยอมแพ้ซะ อืม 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 ขอบใจเพื่อน
หยุดอยู่ตรงนั้นแหละทั้งคู่เลย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยหออย่ายุ่งกับพวกเขาเฮ้ย
เราจะไม่ให้เธอหลอกเราอีกแล้ว
เฮ้ยอ้า
ไง
เอามาเออว้าแล้วตอนนี้ก็เอาไอศครีมของฉันขึ้นมาซะดีๆก็ได้ก็ได้ โอ้
เออ
ฮะ
เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ทุกอย่างมันสั่นสะเทือน
ว้า
ว้า หออ๋อโอ้ไม่เทรคโคไดนายเป็นอะไรไหมอ่ะ
โจนี่ที่ ที่ศาลากลางกำลังถล่มเพราะแผ่นดินไหวแล้วอ่ะ เราติดอยู่เนี่ย
เข้าใจแล้วเพื่อนนายรอฉันส่งใครไปช่วยได้ไหม
จะพยายาม
ไงจอนนี่
เพื่อนนายต้องไปช่วยชาวเมืองที่กำลังเป็นอันตรายเพราะแผ่นดินไหวนะ
แน่นอนจอนนี่
เราจัดการเอง
อ่า
โอ้ไม่เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
ทุกทุกอย่างถูกทำลายไปหมดเลยอ่ะ อืม
อืม เราไปต่อไม่ได้เพราะมีหินพวกนี้ขวางทางน่ะ
ไม่ต้องห่วงฉันจัดการเอง
<laughs> ดีมากบิล
เย้ เออ
อืมทีนี้ถึงตาฉันทำงานแล้ว
อ่าฮ่า
อืม เฮ้ย เรียบร้อย ทีนี้เราไปช่วยทุกคนกันเถอะ
อืม
ฮะ
พวกเขาต้องอยู่แถวนี้แหละ
ช่วยด้วย
ช่วยเราด้วย
ฮะ
ใครก็ได้ช่วยด้วย
เอ๊ะแทร็กโคนั่นนายเหรอ
บิลฉันดีใจที่นายมานะ
นายต้องช่วยเราออกมา
ไม่ต้องห่วงเครื่องขุดของฉันจะจัดการเอง ระวังนะพวก เออ อ่า
เย้ ขอบใจบิลดูเซอร์แต่ว่าแทร็กโคไดกับบ๊อบยังติดอยู่ใต้หินอยู่เลย
ฉันรู้จัดการเอง อ่า เอ้ย อ่า โอ้นายเป็นไงบ้างแทร็กโค
ฉันไม่เป็นไร ฉันจะช่วยนายจัดการหินพวกนี้นะ
เออ
เออ เออ
โอ้
ดูสิฉันเจอใคร
ย โอ้
ว้า
อ้าว
โอ้ โอ้
ว้า ว้าเออเออเออ เออ ว้า ว้า อ๋อ
เออ
ว้า
ฉันทำคนเดียวไม่ได้นะเพื่อน
ว
อืม อืม
ไงแทร็กโคไดทุกอย่างโอเคไหม
จอห์นนี่ฉันต้องการให้ช่วยมีแผ่นดินไหวอีกรอบแล้วอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อนเปิดโหมดเพิ่มพลัง โอ้
ฮะ ว้าช่วยด้วย
อืม ตอนนี้นายปลอดภัยแล้ว
ขอบใจแทร็กโคไดหรอ
อ่าฮะ
เกือบไปแล้วนะ ช่วยด้วย
ฉันกำลังไปพวก เออ
นี่สิที่เรียกว่าทีมเวิร์ก
สุดยอดเลยเพื่อน
พวกนายช่วยเราไว้
เออฉันคิดว่าเรายังมีงานต้องทำอีกเยอะ
มาจัดกันเลย อือฮึ อือ
เออ
อืม อืม
เฮ้ย
อืม อ่ายอมแพ้แล้วคืนไอศครีมให้เคที่ซะ
ไม่มีทาง
เดี๋ยว
<laughs>
เอา อา ฟันฉัน โอ้โอ้ไม่
ลาก่อนอนิมาโง่เง่า
เทรคโคไดโอ้ไม่ นายเป็นอะไรไหม
จอห์นนี่ ฉัน ฉันไปสู้กับวิกกี้มา แต่ฉันแพ้ แต่ตอนนี้ฉันติด
ไม่ต้องห่วงเพื่อน นายรอฉันส่งใครไปช่วยได้ไหม
ก็ ฉันจะพยายาม
นายจอนนี่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เทรคโคไดติดอยู่ในเมือง ฉันอยากให้นายไปช่วยขุดเขาออกมาหน่อยนะ
ได้เลย อืม ดูสิเราเจอใคร
ใช่ ฉันรู้ นายช่วยฉันได้ไหม บิล
แต่ฉันมาช่วยแล้วเทรโค
เออ
เออ เออ
โอ้
ฉันคิดว่านายเป็นอิสระแล้ว
เย่ขอบใจเพื่อน โอ้ย ฉันว่าฉันบาดเจ็บที่ฟันขณะสู้กับวิกกี้อ่ะ มันปวดอ่ะ
โอ้ไหนดูหน่อย
อ๋อ
นายควรไปหาโจที่โรงพยาบาลนะเธอรู้ว่าต้องทำอะไร
ไงเพื่อนทุกอย่างโอเคไหม
โจมาช่วยเราหน่อยแทร็กโคไดเขาปวดฟันมากเลยนะ
ฮะ
อืม
ฮะ นี่มันดูไม่ดีเลยนะ
อ่า ในปากเหม็นน่ะ กินอะไรเข้าไปเนี่ย
<laughs>
โอ้ยหุบปากนะ
โอเคฉันรู้ต้องทำยังไง
ฮะ เอ๊ะ
อู้
ฮะ
<laughs>
ฮ่า
ไม่ต้องห่วงนะมันไม่เจ็บ
อู้ เย้ ฉันกลับมาปกติแล้วขอบใจโจ
ตอนนี้เราต้องไปจัดการวิกกี้ละ
และทำให้เธอคืนไอศกรีมที่ขโมยไปมา
ฮะ
อืม
เฮ้ยพวกนายไม่เหนื่อยกันบ้างหรือไง
เธอหนีไม่ได้หรอกวิกกี้ เฮ้ย
โอ้ อ่าอ่าฉันติดแทร็กโคมาช่วยฉันหน่อยซิ
โอ้ไม่ เอาล่ะเตรียมตัวนะ เออ มาเร็ว
ดีมากขอบใจสหาย
ฉันคิดว่าเราต้องมีตัวช่วยเพื่อจับวิกกี้แล้วล่ะ
ไงแทร็กโคได้เรียบร้อยดีไหม
จอนนี่ เรามีปัญหาในการจับวิกกี้อ่ะ
ไม่ต้องห่วงเปิดโหมดเพิ่มพลัง
อืมอ่า ต้องแบบนี้สิ ไปหยุดวิกกี้กัน อืม อ่า
เธออยู่นั่นไง
ไปจับเธอกัน
ฮะ เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าเออ
เออ มาเลยไทรโค เราทำได้เออฮะ อืม ฮะ
ฮะอย่ามามั่นหน้าให้มากนักอ้า ทีนี้ยังไงเล่าอนิมาขี้แพ้
ตอนนี้ตาฉันแล้วล่ะ อือโอ้ โอ้ เฮ้ย โอเช
ว้าว ว้าวว้าว ว้าว ว้าว
เธอจะต้องตรงเข้าคุกเลยวิกกี้
ว้าว
อืม
ให้ฉันออกไปนะไอ้กิ้งก่าโง่เง่า
เมื่อขโมยก็ต้องโดนอย่างนี้แหละ
และที่ทำฉันเจ็บฟันด้วย
<laughs> ใช่นั่นก็ด้วย
ว้าว
<laughs>